แม่ครัวก็เตรียมอาหารถวายภัตตาหารเพลนะคะ วันนี้
ค่ะ
แม่ครัวก็เตรียมอาหาร อันนี้ก็ผัด พริกแกงใช่ไหมแม่
ผัดจ้ะผัดพริกแกง
ผัดพริกแกงถั่วแขกใส่กุ้งตัว เบิ่มๆเลยค่ะ
อันนี้ใหญ่ไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวผัดให้หน่อย
ไม่เป็นไรอันนั้นคือมันลงเหลือมา
อาจ้า
อันนี้ไก่ผัดขิงค่ะไก่ผัดขิงนะคะ
ค่ะ ผัดถั่วก็น่ากินอยู่ไม่เคยผัดนะเนี่ยครั้งแรก ผัดพริกถั่วนะ
หน้าตาดีมาก หน้าตาดีมากเลย
เดี๋ยวจะขึ้นเอาอันนี้โรยหน่อยโหระพาจะได้หอมหอม
อือฮึ
ไม่เผ็ดมาก
กำลังดี
จ้ะ ไม่กล้าใส่พริกเยอะ
อือฮึ
ของพี่ทิพย์สวยมาก
เยอะสด นี่ค่ะอาหารของพี่ทิพย์พี่ทิพย์ทำมาถวายวันนี้ ก็เป็นอาหารเวียดนามเนาะ ปอเปี๊ยะเวียดนาม ใช่ไหมพี่ทิพย์
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้ก็เปลี่ยนน้ำจิ้มค่ะ
น้ำส้มสวน
จากน้ำจิ้มถั่วมาเป็นน้ำจิ้มอะไรพี่
เราเอาถั่วใส่ ที่จริงมันก็คือน้ำจิ้มไอ้นี่แหละน้ำจิ้ม
ถั่วใส่ในไอ้เขียวๆนั่นเหรอนะพี่
จ้ะ
ถั่วใส่ในน้ำจิ้มนั่น
ถั่ว ใช่ ไม่เอาเหรอ
พี่แพ้สดิ
เหรอ
อันนี้สุดยอดเลย
พอไหมแค่นั้นนะพอไหมพอแล้ว
อันเนี้ย perfect แล้ว perfect
พอ
เผ็ดหน่อยนะ วันนี้เผ็ดหน่อยนะ
เผ็ดค่ะเผ็ด
อันนี้เป็นอาหารเวียดนามนะคะพี่ทิพย์ทำมา ถวายพระค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่ทิพย์ด้วยนะคะ
สาธุค่ะขยับ
ปอเปี๊ยะสดจ้าเพื่อนๆอันนี้ก็พี่ทิพย์ ทำมาถวายพระ ค่ะเป็นอาหาร เวียดนาม อาหารคลีน ผักใช้ผักในสวนค่ะเพื่อนๆใช้ผักในสวน ทำอย่างประณีตเลยค่ะเอามา ถวายพระอนุโมทนาบุญกับพี่ทิพย์ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็แบ่งบุญให้ FC ทุกท่านทุกคนค่ะ นี่ก็เป็นของหวานนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นมัน เชื่อมฝีมือของพี่ทิพย์อีกเหมือนเดิมค่ะ อร่อยมากค่ะอันเนี้ย เป็นมันเชื่อม โอ้โห กว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ยต้องมาวัดนะคะของพวกนี้ หากินยากมากค่ะ อะไรที่หากินยากๆต้องมาหากินที่วัดค่ะจะได้กินทุกอย่างเลยค่ะ สุดยอดเลย อนุโมทนาบุญกับพี่ทิพย์ด้วยค่ะ ถั่วนี้อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆนึกชื่อไม่ออก
น้องจำนี่เขาเรียกถั่วอะไร
หัวมันจะเล็ก
พวกเราก็เลยพากันเรียกถั่วญี่ปุ่นค่ะเพราะว่า
หรือว่าไงคะ จอด
จะเห็นเป็นประจำเลยอยู่ที่ร้าน
ผัดถั่วนะ
เออ
ชูชินะคะ
ถั่วกินที่ร้านซูชิอ่ะ
จะเห็นประจำเลยค่ะอยู่ที่ร้านชูชิ
ถั่วญี่ปุ่นนะถั่วชูชิ
นึกชื่อไม่ออกก็เลยเรียกชื่อ
ถั่วเขียวไหม
ถั่วญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ
ถั่วเหลืองไหม
ไม่ใช่
เอาสามเหลี่ยมเหรอ
บรรยากาศเบื้องหลัง การทำภัตตาหาร มาดามก็มาแอบถ่ายแม่ครัว แต่ละคน มาแอบถ่ายเอาอาหาร ที่แม่ครัว จัดทำอย่างประณีตเพื่อที่จะนำไปถวายพระนะคะ ได้บุญกันทั่วหน้าค่ะเพื่อนๆ
ไก่ผัดขิงหน้าตาดีมากเลยมาดู ถั่วผัดพริกแกง ถั่วผัดพริกแกงใส่กุ้ง หน้าตาดีมากเลย